โอเค
เอาเชือกออกจากโบ๊ทนี่เลยตรงนี้ใช้ขาเขี่ยเข้าไป
มา เอาอุปกรณ์ปลดออกเลยเอามาไว้ข้างหน้าเลยอุปกรณ์ที่จะใช้เอามา
โอเคลงไปเลย เดี๋ยวลงไปสักพักเดี๋ยวผมบอกให้เอาเข้าโบ๊ทนี่
โอเค
อย่าไปจับเลยตรงนั้นอ่ะไม่มีความหมายเลย
ฝากเจมไปให้แล้วนะคะ
เอาออกมาอุปกรณ์ที่จะโรยอ่ะ
พักเหนื่อยพักเหนื่อยเถอะโลบดีกว่า
เอาออกมาเลย
1 2 3อีกที 1 2 3 1 2 3เบรกแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเอาเข้าโบ๊ทให้ โอเค
อ๋อ สรุปได้เปิดยังกล้องอ่ะ
ยัง
ไป
เอาเชือกมาวาง บนผ้าห่มให้ได้นะครับ
ครับ
วอบอกวอเลย แล้วก็เชือกระวังอย่าคล่อมกันนะเชือกอะระวังคล่อมกันมันเหมือนจะคล่อมกัน
พี่ป้อมต้องไปอีก
ไม่ มันตามไม่ได้แล้วมันมา
<laughs>
เอาเชือกวางไว้บนผ้าห่มด้วยแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงไปนะเชือกน้ำเงินอย่าเพิ่งลงไปมันหลุดมันหลุด
ครับ
มันหลุดมันหลุดไอ้โบ๊ทเดี๋ยวผมใส่ให้แป๊บนึง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ก้มหน้าก้มหน้า เชือกมันหลุดโบ๊ท โอเคเข้าแล้ว
เค แป๊บหนึ่ง พี่ป้อมเดี๋ยวเกี่ยว double safety ไว้หน่อย
ก็เกี่ยวสิก็ต้องเกี่ยวอยู่แล้ว
เออ
ดูลงมาดิ
พี่ป้อมเชือกมันพันกันเดี๋ยวก่อนอยู่ต้องไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อยู่ไม่ได้วิที่แขวน hang overhang อยู่แบบนี้มันจะไปอยู่ทางได้ยังไง
ไม่ วิเกี่ยวหัวอยู่ปะวะเนี่ย
เออค่อยๆลงมา
เออ
พี่จะให้พี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
เกี่ยวอะไรว่าอีกฝั่งหนึ่งได้ยังไงวะ
โอเคถูกแล้วฝั่งนี้แหละ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง หยุดก่อน stop
นี่อยู่นี่เชือกอยู่นี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เชือกอยู่ไหน
นี่อยู่บนนี้ นี่อันนี้ เออ ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยว มันหันหลังว่ะ เดี๋ยวมันผิดไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ มันต้องกลับอย่างนี้ เออโอเค
เกี่ยวไป
เดี๋ยว อยู่เดี๋ยว
นี่ไงอยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่าอยู่ต้องค่อมมันนี้ออก
อ่ะโอเค ของยูมันลงมาดิ
โอ้ยร้อน เดี๋ยวที่ อ้วนมัน
มันติดของยูอ่ะยูลงมาดิ
ก็ใช่ไง ไม่อยู่ไม่ได้ละเพราะว่า
มันอยู่ต้องเกี่ยวใหม่ว่ะ มันพันยูลงมาก่อน
เนี่ยไอ้เส้นนี้อยู่อะ
อ่ะมันพัน
เส้นนี้อยู่อะ
เดี๋ยวแป๊บนึงถ้างั้นน่ะ
ปลดออกมาก่อน
อยู่ลงมาก่อนไม่ได้เออ
ก็นี่ไงดูเฉยๆดิ
อ่ะ
เออ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาออกก่อนให้มัน เดี๋ยวหยุดก่อน
ต้องอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ใช่ฝั่งนี้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ใช่ต้องหัน นี่ต้องฝั่งนี้เออ ค่อยๆเดี๋ยว เมื่อย
ที่ปวดขา
นี่ก็ปวด
อันนี้คือมันบันทึกอยู่ใช่ไหม
มั้ง กดยังไงลองกดดิ
กดแล้วกดอะไร
กดบันทึกอะ มันเดินไหม
โอเคเดี๋ยวดู
ให้วิทย์ลงไปพร้อมอยู่ดีกว่า
เดี๋ยวค่อยๆรูดลงมา
เออแป๊บนึง เออ
พี่โอ
โอเค
อยู่ลงมาอีกนิดนึง อยู่ลงมาอีกนิดนึง
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งรีบ เฮ้ยรอด้วยสิบอก โอ้เหนื่อยแล้ว เอาละไม่เกี่ยวแล้วค่ะไม่เกี่ยวแล้วมันห่วง
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยเหนื่อยแป๊บนึง เมื่อย
ไม่ใช่เบา
เฮ้ย แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ป้อม อย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งลง แป๊บนึงขอหยิบโทรศัพท์ ถ่ายตรงนี้แป๊บนึง ถ่ายเป็นไว้
สนุกดี มาลองกันนะ
ไม่พูดดิ
ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ40 เมตร น่าจะเหลือประมาณ100 เมตรข้างล่างนะครับ แบกถุง สัมภาระมาด้วย น้ำหนักประมาณ40 กิโล ลงมาเชือก2เส้นนะครับ ใช้พลาสติก เวลาเราจะลงเราก็ลูดปื๊ดลงมา ลูดลงมา พอปล่อยมันก็จะหยุด นี่คือถ้ำน้ำบ่อผีนะครับ ถ้ำหลุมยุบคือหลุมยุบที่ลึกที่สุดในประเทศไทย ความลึกจากปากปล่องที่เราโรยตัวลงมา140 เมตรนะครับ ทีนี้เราจะนอน ข้างล่าง ตอนนี้เดือนพฤษภาคม อากาศค่อนข้างร้อนนะครับแต่ว่าโชคดีว่าเมื่อวานนี้
เหนื่อย
ฝนตกลงมาช่วยคลายความ